สวัสดีค่ะกลับมาพบกันในช่อง saengduen channel อีกแล้วนะคะ วันนี้แสงเดือนจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมว่าพริกแปลงนี้นะคะ โตขนาดไหนแล้วนะคะ แล้วก็ออกดอกออกผลบ้างหรือยัง หรือว่าประสบปัญหาเกี่ยวกับแมลงศัตรูพืชอะไรหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จอบขยันนะคะ ใครจับคนนั้นขยันค่ะเขาบอกนะคะ นี่นะคะ ทีมงานถางหญ้าพริกของเรานะคะ ที่เห็นเป็นสีเหลืองๆนี้คือกับดักแมลงวันทองนะคะ
แอนดีตัวละ
ขอสัมภาษณ์น้ำฝนนะคะ น้ำฝนร้อนไหมคะ
ร้อนมากค่ะ แต่น้ำน้ำฝนสู้ค่ะก็ว่าไปที่หลัง
น้ำฝนบอกว่าสู้ตายค่ะ
ค่ะเป็นไงคะ
ยังไงบ้างคะพี่น้ำเหนื่อยไหมคะ
สุดยอดเลยค่ะวันนี้ ชีวิตดีดีค่ะ
พี่หน่อยเป็นไงคะสู้ตายไหมคะแดดร้อนนะคะ
โอ้ยมันหลอกให้พี่ฟันโคลนเนี่ย
เดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกับทีมงานถางหญ้าของเรานะคะป้านิยม เป็นไง
ตอนนี้ก็แดดร้อนมากค่ะ
แดดร้อนที่ไหนอยู่ในร่ม
กำลังใจน้อยมาก อยากได้กำลังใจเยอะๆค่ะ
ป้ายมทำอะไร
พักเหนื่อย
พักเหนื่อยหรือถอนหญ้า
ถอนหญ้านะคะ นี่เห็นหญ้าไหมคะ
<laughs> ทางนี้ทำอะไรคะ
เก็บพริกเน่าค่ะ ถากหญ้าค่ะร้อนมากเลยค่ะ น้องแสงเดือนค่ะ
แล้วแสงเดือนทำอะไรคะโอ้เปล่าค่ะ
แสงเดือนอย่าอู้นะคะ
<laughs>
ตอนบ่ายต้องเอาห่มห่างมากางด้วย
ไม่มีใครจบขยันบ้างเหรอ
มีค่ะแสงเดือนค่ะจอบขยันค่ะ
แสงเดือนไม่เอาได้ไม่จบขยันนะ เออมาดู แล้วฝนจะรู้ว่ามันเป็นยังไงจบขยันนี่ เออมาดูอ่ะ จับดูดิไปไปลองลงแปลงดูดิ เออไปพี่บอกแล้วว่าจอบอันนี้มันขยันเดี๋ยวมันจะเสร็จเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้ยใส่ขาดมาขวดไปนี่เนาะโหสุดยอดเลย
ชีวิตดีดี
ชีวิตดีดี
<laughs> แปลงนี้ก็เป็นแปลงพริกอินทรีย์นะคะปลอดสารเคมีเหมือนกันทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดเก้าแปลงนะคะ แปลงพริก แปลงละ พันกว่าค่ะทั้งหมด เบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าต้นนะคะ เป็นรุ่นๆไปนะคะ หนึ่งสองสามเขาก็ออกดอกออกผลไปแล้วค่ะ แปลงนี้นะคะก็ประสบปัญหาแมลงวันทองนะคะ เขาก็ออกดอกออกผลเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ก็จะเป็นพวกแมลงวันทองนะคะ นี่นะ
อ่าห่อหนาก็ลืมได้นี่
อันนี้ก็เป็นกับดักแมลงวันทองนะคะ ที่ทำ ไว้ทั้งแปลงนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ มีความรู้ว่าจะต้องกำจัดมันยังไงก็คอมเมนต์มาบอกแสงเดือนบ้างนะคะ
ต้นนี้อร่อยนี่หว่าอ้อยที่เราเนี่ยเนี่ย ไหน เนี่ยเนี่ย
ไหนต้นไหนอร่อย
ต้นไหน
โอ้ยสมจะได้แม่นบ่วะ
ที่เราวิ่งมาตอนนั้นเนี่ยที่เราขับรถขับกอล์ฟอ่ะ
โหเปรี้ยวมาก
ต้องรอให้มันไอ้นี่ก่อนเปล่า
ต้นนี้เปรี้ยวมาก
เหมือนมะม่วงแก้วเลยตัวนี้แม่ แม่นบ่
ใช่เหมือนมะม่วงเปรี้ยวแต่เปรี้ยวมากมะม่วงอะไรไม่รู้
ต้นนี้อร่อยมากเลย
อืม
อร่อยไหม
จำต้นไม่ได้ต้นไหนไม่รู้
มันบ่ให้เป็นเนาะมันอันบ่ได้ตัดเครือมันออกไงเว้ย ยามนั้นมาหาตัดเครือมันออกมันเครือมันหงำ
พอละ ฝน เป็นไงจอบขยันน่ะ พริกแปลงห้านะคะ มีจำนวนพริกทั้งหมดนะคะ หนึ่งพันสองร้อย กว่าต้นนะคะ อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของจัดเลี้ยงแล้วก็ ในครัวนะคะ แผนกครัวกับจัดเลี้ยงนะคะ ก็จะรับผิดชอบคนละสองแถวนะคะ หน้าที่ก็คือนะคะ ถางหญ้านะคะ ถางหญ้าใส่ปุ๋ยนะคะ ดู ว่ามีแมลงหรือยังไงนะคะ ห้าคนแรกนะคะ ก็จะได้คนละสองแถวอีกห้าคนห้าคนหกคนหลังนะคะ ก็จะได้คนละสามแถวนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ สามแถวนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของแสงเดือนนะคะ แสงเดือนก็จะได้สามแถวนี้นะคะ มันก็มีหญ้านิดหน่อยเพราะว่าแสงเดือนก็ทำไปถอนหญ้าไปนะคะ เก็บพริกเน่าไปนะคะ ตอนนี้แสงเดือนก็จะไปเก็บพริกเน่านะคะทุกคน
One, two, three, come on!
Come on, come on.
อันนี้ก็คือพริกเน่านะคะ แถวแสงเดือนนะคะสามแถวที่แสงเดือนเก็บได้นะคะ แมลงวันทองเขาก็กินนะคะก็จะ เป็นแบบนี้ ตอนนี้คิดว่าเขาน่าจะเป็น เพราะว่าแมลงวันทองหรือยังไง ถ้าใครทราบสาเหตุก็ บอกแสงเดือนด้วยนะคะ ปัญหาทุกอย่างมีไหมแก้ไขค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังหาทางแก้ไขเขาอยู่นะคะ
ทำไมคะเกษตรคนใหม่นี่ดูดูค่ะ หญ้าก็บ่ให้มีค่ะเฮ็ดจังไดสิบ่ให้มันโลนคะ
จับจอบขยันแล้วรู้สึกยังไงคะ
โอ้โหมันน่า
จอบเนี้ยใครจับไม่ได้นะคะ ขยันทุกคนค่ะทุกคน ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แย่งชิง <laughs> ทุกคนต้องแย่งชิงจอบขยันนะคะ
เห็นว่าทำดีดิ
ตอนนี้นะคะก็จะเที่ยงแล้วนะคะ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องเตรียมตัวล้างไม้ล้างมือกลับขึ้นไปกินข้าวเที่ยงนะคะ เดือนก็ขอจบการทำคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แสงเดือนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย